นะครับ สวัสดีนะครับ ตอนนี้มาชมบรรยากาศนะครับ บรรยากาศทุ่งนา <laughs> ทุ่งนา แล้วก็จะมีต้นไม้ เขาเรียกว่านาโคกครับ พื้นที่จุดนี้นะครับ เอาฟางมาให้น้องควายครับ ไง อร่อยไหม กินบะหมี่เหลือง บะหมี่เหลืองหรือมีอะไรนี่ มาม่าไวๆ นี่ ตัวนี้กำลังแอะอยู่ เออ โล่งมาละ เนี่ย โล่งไหม เจ้าหนูน้อย ได้อึแล้วโล่งไหม เนี่ย ดูยกหาง โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่หวาน สวัสดีครับ ก็ งานจำเป็นครับ งานจำเป็นนะครับ พอดีพ่อตาไม่ว่างนะครับ พ่อตาไปธุระนะครับ ก็เลยนะครับ แบ่งเวลาตัวเองนะครับ มาช่วยครอบครัวครับ มาช่วยพ่อตานะครับ ในการเลี้ยงน้องควายนะครับ นะครับ เอาฟางให้ครับ หรือมะหมี่นะครับ นี่มะหมี่เหลือง ให้คนละสองก้อน สามก้อนนะครับ เป็นไง พอไหวไหม สามก้อนอะ ฮะ ไอ้ตัวนี้ยกหางค้าง เออ หนูนี่ เป็นไง โล่งยัง ฮะ เป็นควายพันธุ์เตี้ยนะครับ เป็นน้องควายที่ตัวไม่ใหญ่ครับ พันธุ์เตี้ยนะครับ พันธุ์แคระ ไม่ใหญ่ครับ โอ้ ตัวนี้ผอมลง ตัวนี้ผอมลงอยู่นี่ แต่เถานี่อ้วนขึ้นอยู่ เถานี่ ตัวนี้อายุมากแล้ว <laughs> ตัวนี้ชื่อเถา เถานี่ครับ ผู้อาวุโส คุณยายครับนี่ คุณยายตัวที่แพร่พันธุ์นะครับนี่ ตัวที่แพร่ลูกแพร่พันธุ์แพร่ทายาทนะครับ นี่คือตัวนี้แหละครับนี่ ของพ่อตานะครับ ของพ่อตาของแม่ยายครับ ควายนี้ครับ น่าจะอายุรวมๆ ไปแล้วน่าจะประมาณนะครับ 20 ปีถึง 30 ปีได้แล้วนี่นะครับ <laughs> ตอนนี้แมงขี้ อะไรนะ แมงขี้นูนบ่ แมงกุดจี่นะครับ โอ้ น่าจะอีกเดือนถึง 2 เดือนน่าจะเยอะครับ เดือนนี้น่าจะไม่ค่อยมีครับ ช่วงเดือนนี้ จะไปตัดต้นทอนต้นอันนี้ให้เมย์บ่ ต้นไม้ที่กินได้นะนี่ นะครับ น้องควาย เนี่ย นี่เขาเท่แท้นี่ มีชื่อ โอ้ ลืมชื่อหมดแล้วครับพี่ลินเอ้ย ใครเป็นใครเราจำชื่อไม่ได้แล้วครับ จำแต่พลอยไพลินกับคำแพงได้ครับ กับเกาะเพชรเจ็ดสี ไปหาคำแพงก่อนกับพลอยไพลินนะครับ อยู่ไหนเนาะ ว้า นอนกินเลย คำแพงเทอะไร เกาะเพชรเจ็ดสีนอนกินเลย แหม นอนกินกับแม่อย่างเอร็ดอร่อยเลยบ่ฮะ นะครับ แน่ ดูคำแพง นอนกินกับแม่เฉยเลย แม่ชื่อพลอยไพลินครับเนี่ย อันนี้เกาะเพชรเจ็ดสี ไหนคำแพงอยู่ไหนเนาะ นี่ เป็นไงพลอยไพลิน นี่ครับควายควันเขียวมีแค่ตัวเดียวนี่แหละครับกับลูกนะครับอีก2ตัวนะครับ ก็ ตั้งแต่แต่งงานนะครับ ก็ได้มรดกนี่แหละครับมีควายนี่แหละเป็นมรดกของตัวเองนะครับ แหมก็ณตอนนี้ก็อาศัยพ่อตานะครับหรือแม่ยายเลี้ยงนะครับ แน่ตัวนี้อยากคุยด้วย แน่ โอ้ไปแล้ว โอ้ <laughs> นี่ครับพลอยไพลินนะครับกับเกาะเพชรเจ็ดสีนะครับนอนกินอยู่เนี่ย ชื่อนี้ เป็นชื่อผู้ใหญ่ใจดีครับตั้งชื่อให้นะครับเกาะเพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง โอ้ ชื่อยาวมากครับแน่ <laughs> นะครับ ก็พอดีมาทำหน้าที่นะครับมาทำหน้าที่ของลูกเขยนะครับณตอนนี้นะครับควานเขียวทำหน้าที่ของ ลูกเขยหรือทำหน้าที่ของครอบครัวใหญ่นะครับ ก็แบ่งเวลาตัวเองนะครับบริหารเวลาตัวเองนะครับ มาช่วยดูแลน้องๆควายนะครับ เพราะว่าพ่อตานะครับไปทำ ธุระนะครับไปทำ หน้าที่ ธุระ ในตัวอำเภอนะครับ ก็เลยควานเขียวก็เลยแบ่งเวลาตัวเองนะครับมาเอา นะครับมะหมี่ นะครับหรือมาเอา ฟางนะครับ มาให้น้องควายนะครับ นี่บรรยากาศนะครับ <laughs> สบายมากเธอนอนกินอย่าง สบายใจสบายฉ่ำเลยครับจำ <laughs> พลอยไพลิน ลูกหนูทำไมนอนกินสบายแท้ลูกหนูนี่ ฮะ นี่ นะครับ โอ้กำแพง นอนกินอยู่นี่เด้อหนูอ่ะโอ้ยกบเพชรเจ็ดสี จะได้เวลาไปหาโมเมแล้วไปที่ช้างแล้วครับนี่ ก็แบ่งเวลามาครับ ได้มาเยี่ยมมาเยือนมาแวะให้กำลังใจนะครับ ก็ได้เอาฟางให้เรียบร้อยแล้วทุกชึกตัวนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นควาญเขียวก็จะได้ถึงเวลากลับแล้วนะครับ กลับก่อนนะครับ แหม อะไร มีอะไรฝากบอก หือ มีอะไร เจ้าหนูน้อย มีอะไร ไม่มีอะไรจะบอกก็รีบบอกมา นี่ มีอะไรจะบอกมา ฮะ ดม ดม ตอนนี้ เอ้า กำลังคุยกับน้องควายครับ แน่ มีหอมแก้มกันด้วย แน่ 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 ไม่อายกันเลย โอ้ มีที่ไหนน้องควายหอมแก้มควาญเขียวนะครับ มีที่นี่ที่เดียวเลยครับนี่ ยังไม่พออีก ยัง ดมแล้วดมอีก แน่ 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 ดมดูด้วย หอมไหม โอ้ เนาะ ไหม ดู ยังไม่พออีก ยัง โอ้ เนาะ นี่นะ เขาว่าเนาะ สุภาษิต สุภาษิตนะครับ สุภาษิตเขาว่าอะไรยังไงเนาะ สุภาษิตเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรครับ จำไม่ได้ครับ <laughs> เดี๋ยวคิดออกก่อน ขนาดน้องควายนะครับ ก็ยังรู้เลยว่ามาดีนะครับ ไม่ได้มาร้ายนะครับ ขนาดน้องควายเขาพูดไม่ได้นะครับ ขนาดเขาเป็นควายนะครับ เขาก็ยังรู้ว่าเรามาดี เรามาเจตนาดี เราไม่ได้ไปเจตนาทำร้ายเขาอะไรกันแล้ว เขาเป็นสัตว์นะครับ อีกสัตว์หนึ่งนะครับ ก็คือน้องควายนะครับ แต่เขาก็พูดไม่ได้ แต่เขารู้ว่าเรามาดี โอ้ เขาว่าขอบคุณหลายๆ เด้อ เพิ่นว่า นี่ <laughs> ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอบใจหลายๆ ที่มาเยี่ยมมาเยียน คือว่าอันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คิดเองเออเองนะครับ ไม่มีใครนะครับ เออออด้วยนะครับ ก็ต้องพูดเองเออเองนะครับ ตอนนี้ <laughs> โอเคนะครับ คุยกับควายรู้เรื่องนะครับ ก็เป็นการนะครับ สื่อสารกันด้วยนะครับ วิทยายุทธของตัวเองครับ ใจครับ ใจซื้อใจครับ ใจสื่อใจกันนะครับ นี่ โอ้ นะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ ก็ถึงเวลาควาญเขียวที่จะกลับนะครับ ไปหาน้องช้างนะครับ ไปหานะครับ โมเมจ๋านะครับ ก็ไปทำหน้าที่ของตัวเองนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกๆ ท่าน ขอบคุณทุกๆ กำลังใจครับ ไปก่อนนะหนูน้อย อยู่นี่แหละนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณหนึ่งท่าน หนึ่งไลค์ หนึ่งกำลังใจ ขอบคุณมากๆ เลยนะครับ สวัสดีครับ